ค่ะชอบถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของอ้อยด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า Lucky D Taylor นะคะ เป็นช่องที่จะนำเอาสาระความรู้และประสบการณ์โดยตรงจากอ้อยเอง รับรองว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนนำไปใช้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมคุณสามีชอบกินกะเพรามากๆเลยค่ะกะเพรานี่เป็นของโปรดกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหนกินหมดหรือเปล่า ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ อ่าอันนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวสวยกะเพราราดข้าวค่ะโอ้โหอยากบอกว่าเป็นกะเพราราดข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ ไม่เชื่อไปถามคุณสามีได้เลยนะคะอ่าก็ว่ากันไปนะคะ อ่าได้กะเพราแล้วนะคะ ก็ต้องมีไข่ดาวค่ะท่านผู้ชมอ่าไข่ดาววันนี้นะคะ ไข่ดาวของคุณสามีนะคะ ไข่ดาวที่เตรียมไว้ให้คุณสามีนะคะ เรียกได้ว่าจะต้องเป็นไข่ดาวที่แบบว่าไม่สุกมากนะคะอ่าเตรียมทั้งของตัวเองแล้วก็ของคุณสามีของตัวเองนะคะ วันนี้อ้อยจะกินก๋วยจั๊บจ้า กินก๋วยจั๊บคุณสามีกินผัดกะเพราอ่าอันนี้เตรียมผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อยนะคะกะเพราไข่ดาวบวกน้ำพริกน้ำปลาค่ะ แต่ว่าไม่ใช้น้ำปลานะคะ ใช้ซีอิ๊วขาว เนื่องจากคุณสามีนี่ชอบซีอิ๊วขาวมากกว่านะคะอ่าอันนี้เป็นก๋วยจั๊บของอ้อยเองค่ะทำง่ายๆนะคะ ต้มน้ำไว้นะคะหม้อใหญ่ๆ แล้วก็เอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็แบ่งกินนะคะอ่าอันนี้เป็นก๋วยจั๊บอ่าต้มจนข้นเลยนะคะน้ำนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ อันนี้ก็มาพร้อมกับส้มตำนะคะ กินคนเดียวก็ตำสักจานเล็กๆก็พอละนะคะ วันนี้อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บ คุณสามีก็จะมากินผัดกะเพรา เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยขนาดไหนไปรับชมกันเลยค่ะ มาเร็วมาเร็วค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าคุณสามีนี่อายกล้องค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะไม่ให้ความร่วมมือนิดนึงนะคะ <laughs> อ่าเรียกได้ว่านะคะกะเพราเนี่ยคุณสามีนี่ชอบมากๆเป็นของโปรดที่สุดในโลกเลยนะคะ กินทุกวันเนี่ยไม่เบื่อเลยนะคะทำให้ทุกวันก็กินค่ะ เรียกได้ว่าชอบมากๆ ถามว่าเบื่อไหมบอกว่าไม่ บอกว่าตอบมาแบบไม่ต้องเกรงใจก็นางก็บอกว่าไม่ได้เกรงใจชอบจริงๆอ่าเรียกว่าชอบ มากๆค่ะ
Can you say like happy, like yummy?
Nice food.
นี่
Yummy กะเพรา Mm.
<laughs> ยำกะเพรา
<laughs> Delicious.
And can you show that spicy stuff?
Mm.
Yummy spicy?
Very spicy.
Can you eat spicy?
Mm. Mm.
Ooh, okay. ขอบคุณครับ เตะอร่อยมากๆอร่อย
Mm, มากมาก
อร่อยมากๆกับกับ
อร่อยมากมากครับครับ
โอเค
ค่ะในที่สุดนะคะ คุณสามีก็ให้ความร่วมมือค่ะ เพราะว่ากะเพรามันอร่อยจนต้องให้ความ
มากแล้ว
หมดแล
ร่วมมือนั่น
มากแล้ว
้ว หมดแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากๆ
เลย
อร่อยมากๆไหม
มากมาก
โอเค ขอบคุณครับ
<laughs>
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชมแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับอ้อยนะคะ ไปสู่ หนึ่งพัน subscribe ด้วยค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่าได้มาแล้ว สองร้อย กว่า โอ้โห ดีใจมากเลย เหลืออีก เจ็ดร้อย กว่าก็สู้ๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย
มากแล้ว
หมดแล
มากแล้ว
้ว หมดแล้ว อร่อยไหม อร่อยมากๆ
เลย
อร่อยมากๆไหม
มากมาก
โอเค ขอบคุณครับ